สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็ กำลังจะเดินไปจุด พญานาคนะทุกคนนะ ที่วัดถ้ำผาแอ่นตามกันมาทุกคนตามกันมา เดี๋ยวเดินลงบันไดก่อนเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวแอดลื่น น้ำตกก็ร่มรื่นมากทุกคน บรรยากาศร่มรื่น ตอนนี้กำลังจะเดินไปตรงพญานาคทุกคนเข่าก็ไม่ดีอ๋อ นะน้ำตกดูบรรยากาศทุกคน อากาศดีมาก ก็เดินมาตรงพญานาคนะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นลำตัวนะทุกคนนะ ลำตัวของท่านนะ แล้วก็ เศียรก็จะโผล่อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินขึ้นไปตรงยอดตรงนู้นนะ ว่ายังไงอ่ะมาลอด ภายใต้ท้องพญานาคด้วยกันทุกคน ดู เป็นลูกเป็นหลานอ่ะลูบท้องก่อนทุกคน ลอดท้องแล้วลูบท้องก่อน โอ้ยเงินทองไหลมาเทมา คน ได้โชคได้ลาภลูบท้องพญานาคนะทุกคน ดูทางเดินร่มรื่นมากทุกคน คนก็เยอะมากมาเที่ยว ทยอยมาเรื่อยๆทุกคน ก็จะเดินขึ้นไปตรงจุดพญานาค ตามมาทุกคนตามมา มาขอพรกราบไหว้ คือแอดกลับมานครพนมรอบนี้ก็คือ ไปหลายที่มากทำคลิปให้ทุกคนดูแบบ เกี่ยวกับพญานาคทั้งนั้นทุกคน ทุกคนดูสวยงามมากเลยนะทุกคน นี่ก็คือเป็น จุดข้างบนสวยมากทุกคน สวยมากเดี๋ยวทุกคนดูก่อน ตรงจุดนี้ก็ จะเป็นเสี่ยงดวง เลื่อนตำแหน่งเรื่องความรัก อ่ะ ถูกหวย รวย
ร่ำรวย
มาดู หายโรค ความสุขร่ำรวยถูกหวย อ่ะทุกคนดู ตอนนี้ก็จะเป็นเสี่ยงทาย แล้วก็จะให้ทุกคนมาดูนะทุกคนนะส่วนนี้เป็นส่วนลำตัว อย่างที่แอดบอกแล้วก็ดูตรงผนังหินก็เป็นแกะสลักนะทุกคน อยากให้ทุกคนมากค่ะอยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองมากทุกคนบรรยากาศคือโดยรวมคือดีมาก ใครที่มานี่คือแบบไม่เสียใจเลยทุกคนแบบ เป็นบรรยากาศดู ให้ทุกคนดูหินโดยรอบก็แกะสลักทุกคน ให้ทุกคนดู อยู่ในคนนะแล้วก็ดูพญานาคทุกคน สวยมากท้องฟ้าแล้วก็บรรยากาศก็คือแบบ สวยมากทุกคน อยากให้ทุกคนมานะทุกคนนะที่วัดถ้ำผาแด่นสกลนคร เดี๋ยวจะให้ดูลำตัวนะลูก เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูลำตัวอย่าเพิ่งไป ตรงที่ว่ารอบ ตรงนี้น่าจะเป็นอ๋อช่วงลำตัวยังไงทุกคน ให้ทุกคนดู พระพุทธชัยราชา จุดข้างล่างเนี่ย ให้ทุกคนดูชัดๆท้องฟ้าบรรยากาศก็สวยมากทุกคน ดูตัวองค์ปู่ โอ้ทุกคน ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ มุมสูงอีกนะทุกคนนะโอ้ยอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตัวเองมากตอนนี้นะ คือคนก็ทยอยขึ้นมาเยอะมากทุกคนแต่ตอนขากลับมิสซีแอดจะต้องไปต่อ แถวขึ้นรถกลับทุกคนเพราะว่าเราจะต้องจอดรถไว้ข้างล่างแล้วก็ ไอ้ นั่งรถสองแถวมาขึ้นมาข้างบนอ่ะให้ทุกคนดูตรงนี้ใครที่มาดูแล้วก็ อธิษฐานขอพรเลยทุกคนสวยงามมากทุกคน และไอ้ตาบอกว่าตรงที่ว่าเป็นเต่าอ่ะตรงไหนอ่ะ ที่ลงไปอยู่ในถ้ำอ่ะ ตอนนี้กำลังจะถามว่าว่ามาครบหมดทุกสถานที่หรือยังทุกคน บรรยากาศคือสวยมากนะครับทุกคนโดยรวม
ไปไหนวะ
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปจะให้ถ่ายรูปตรงนี้ให้ ดูบรรยากาศดูท้องฟ้าก็ สวยงามมากทุกคนท้องฟ้าก็สวยงามมากทุกคน ให้ทุกคนดู นู่นน่าจะเป็นหนองหานมั้งไกลๆถ้าเดาไม่ผิดนะทุกคนนะมีมุมเห็นมุมไกลเลยนะทุกคน อธิษฐานทุกคนอธิษฐานใครที่อยากจะอธิษฐานอะไรขอพรอะไร เดี๋ยวให้มาดูตรงช่วงข้างล่างลำตัวอีกทุกคน ก็จะยาวไปตรงนู้นเลยนะทุกคนนะเนี่ย ก็เห็นในคลิป TikTok ส่วนมากตอนนี้คือแอดก็ได้มาเองนะเนี่ยให้ทุกคนดู ลำตัวก็จะโค้งยาวไปอย่างนั้น โผล่หางตรงโน้นทุกคน เราให้ผู้คนดูบรรยากาศข้างล่างโดยรอบ สวยทุกคนสวยสวยแอดจะให้ทุกคนมามากเลย อันนี้เสี่ยงทายอ่ะ อันนี้ก็คือจะมีนะเสี่ยงทายนะเลื่อนตำแหน่งทุกคนแล้วก็เรื่องความรัก ถูกหวย อันนี้ก็คือร่ำรวยความสุขแล้วก็หายโรคภัยทุกคน จุดนี้ คนเขาก็จะเสี่ยงทายกันทุกคน ว่าตัวเองจะได้อะไร ดูกันแบบ ชัดมากทุกคนเดี๋ยวแอดก็จะไปถ่ายรูปลอดใต้ท้อง พญานาคทุกคน อ่ะ ให้ทุกคนดูนะ คนก็ทยอยมาเยอะมากเลยนะทุกคน คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆ แอดก็อยู่ตรงจุดนี้ก่อน เนี่ย สวยงามมากใครที่ได้ดูคลิปแล้วก็ จะได้เห็นถึงความสวยงามทุกคน อ่ะจะเอาไว้ให้ทุกคนดู สัก1 นาทีเลยองค์ปู่ท่าน ให้เห็นถึงความสวยงามขององค์ปู่ท่านเลยนะทุกคนนะ
ไปอยู่แล้วเนาะสำหรับผู้ใดมักเล่นมักว่าดอกว่าแต่ผู้ขาบ่ได้เล่นเนาะบางคนว่าโอ้ยแต่บ่ถือแน่บ่เนาะ เห็นแต่เจ้าเว้าถูก
ขอให้ถูกรางวัลทุกคนวันที่16เนี่ย12 ล้าน
อ๋อติดต่อ มีแต่ผู้อันหลายสายยาว
ได้ครับได้
นะครับ โอ้ย บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อได้นี่เนาะ
บรรยากาศ โดยรอบท้องฟ้าก็ไม่ร้อนทุกคน ไม่ร้อนอากาศดีผู้คนก็มาเรื่อยๆนะทุกคนดู ผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆตรงจุดนี้คือเป็นจุดที่แบบ สวยงามมากทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ทุกคนนะเดี๋ยวถ้าเกิดผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยมาด้วยเดี๋ยวแอดก็จะพยายามพัฒนาทำคลิปดีๆสวยๆให้ทุกคนได้ดูอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะอ่ะสวัสดีขอบคุณมากนะทุกคนอ่ะขอฝากนิดนึงถ้าใครเข้ามาชมคลิปย้อนหลังแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะสวัสดีครับ